ในการเจาะลึกเรื่องราวครั้งนี้เราจะมาย้อนดูปี 2025 ของโปรกอล์ฟสาวไทยคนเก่ง โปรจิโน่อาฒยา ฐิติกุลกันครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นปีที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเธอไปแล้วเรียบร้อย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ผมว่ามันคาใจหลาย ๆ คนมากที่สุดเลย ฤดูกาลที่ใคร ๆ ก็ยกให้ว่าเป็นปีทองที่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้คว้าแชมป์รายการเมเจอร์เลยแม้แต่รายการเดียว ฟังดูขัด ๆ กันใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือปมปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกัน กับเรามาเริ่มไขปมนี้กันในส่วนแรกเลยกับคำถามที่ว่า ฤดูกาลที่ไม่มีแชมป์เมเจอร์เนี่ย มันจะถูกเรียกว่าเป็นปีที่สมบูรณ์แบบได้จริง ๆ เหรอ และคำตอบก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ความยิ่งใหญ่ของโปรจิโนในปี 2025 เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่แชมป์รายการใหญ่แค่รายการเดียว แต่มันคือการครองความยิ่งใหญ่แบบเบ็ดเสร็จ ผ่านความสม่ำเสมอที่มันน่าทึ่งมากๆ แล้วก็รางวัลใหญ่ทุกสถาบันที่เธอกวาดมาเรียบเลย แล้วอะไรล่ะ คือเครื่องพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ที่ว่า หลักฐานชิ้นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือการที่เธอคว้า Triple Crown หรือก็คือ 3 รางวัลที่ทรงเกียรติที่สุดของ LPGA มาครองได้ทั้งหมดในปีเดียว รางวัลแรกเลยครับ Money List Winner หรือก็คือคนที่ทำเงินรางวัลสะสมได้สูงสุดตลอดทั้งฤดูกาลด้วยตัวเลขที่แบบสูงกว่า 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐเยอะมากจริง ๆ ครับ ต่อมารางวัลที่ 2 Vare Trophy อันนี้มอบให้กับผู้เล่นที่ทำสกอร์เฉลี่ยได้ต่ำที่สุด ทีนี้ความพีคของมันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวเลข 68.68 เนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่แค่ต่ำที่สุดของปีนี้นะครับ แต่มันคือการทุบสถิติ เป็นสกอร์เฉลี่ยที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของ LPGA ที่เคยมีมาเลย และรางวัลที่ 3 ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดเลยก็คือ Rolex Player of the Year หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนั่นเองครับ ซึ่งรางวัลนี้ทำให้เธอเป็นนักกอล์ฟไทยคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์เท่านั้นนะฮะ ที่ทำได้ต่อจากโปรเมอารียา ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือการที่นักกอล์ฟคนเดียวเนี่ยสามารถกวาดรางวัลใหญ่ทั้ง 3 อย่างนี้ได้พร้อมกันในปีเดียว ที่เราเรียกว่า Triple Crown เนี่ยมันก็เหมือนกับการประกาศให้โลกรู้เลยครับว่า นี่แหละคือผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกอย่างไม่มีข้อโต้แย้งในทุกๆมิติเลย แต่เรื่องราวความสุดยอดมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เธอยังปิดท้ายปีได้แบบยิ่งใหญ่สุดๆ ด้วยการป้องกันแชมป์รายการสุดท้ายของปีอย่าง CME Group Tour Championship ได้อีก ซึ่งรายการนี้เนี่ยเขาเปรียบกันว่าเป็นเมเจอร์ที่ 6 เลยนะ เพราะรวมเอาแต่นักกอล์ฟมือท็อปๆมาแข่งกัน แถมยังคว้าเงินรางวัลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์กอล์ฟหญิงไปครองอีกด้วย พอเราเห็นรางวัลใหญ่ที่เธอกวาดมาหมดแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปอีกนิดดีกว่าครับว่า สถิติตัวเลขเบื้องหลัง ความสำเร็จที่มันดูเหลือเชื่อขนาดนี้ มันเป็นยังไงกันแน่ ลองดูตารางนี้กันชัดๆนะครับ คือไม่ว่าจะมองไปที่มุมไหนมันสุดยอดไปหมดเลย สกอร์เฉลี่ยอันดับ 1 การทำเบอร์ดี้ก็อันดับ 1 จำนวนรอบที่ตีต่ำกว่าพาร์ก็ยังเป็นที่ 1 อีก แล้วดูนี่สิครับ การจบใน 10 อันดับแรกโอกาสติดท็อป 10 เนี่ยสูงถึง 70%พูดง่ายๆคือลงแข่ง 10 รายการติดท็อป 10 ไปแล้ว 7 รายการ ทั้งหมดนี้คือเบอร์ 1 ของทัวร์แบบนอนมาเลยครับ และนี่คือภาพที่มันตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของสถิติสกอร์เฉลี่ยครับ โปรจีโน่เนี่ยทำลายสถิติของแอนนิกาโซเลนสตัมซึ่งเป็นตำนานนักกอล์ฟของโลกไปแล้ว สถิติที่ยืนยงมานานเกือบ 20 ปี ถูกทำลายลงได้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ครับ ตัวเลขทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยมันสรุปได้ด้วยคำพูดสั้นๆ ของนักวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลของเราเลยครับ ที่บอกว่า ตีดีทุกวัน ตีดีทุกสนาม ซึ่งคุณสมบัตินี้แหละครับ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคู่แข่งทุกคนเลย และแน่นอนครับ ด้วยผลงานและสถิติที่มันสุดยอดขนาดนี้ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการที่เธอปิดฉากปี 2025 ในฐานะนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุด แน่นอนครับว่าความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ระดับประวัติศาสตร์ขนาดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เธอทำผลงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ได้ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ 3 เสาหลักสำคัญเลยครับ ที่ประกอบกันเป็นตัวตนของแชมเปี้ยน เสาหลัก 3 อย่างนั้นก็คือ 1. ทักษะที่มันรอบด้านและหาตัวจับยากมากครับ ทั้งการตีเหล็กที่คมกริบ การพัตต์ที่ไว้ใจได้เสมอ 2. คือความแข็งแกร่งของจิตใจ ที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่าย ๆ และ 3. คือการวางแผนการเล่นที่มันชาญฉลาด สุขุมเกินวัยไปมากเลยครับ และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดของเรื่องจิตใจครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หลังจากที่เธอเพิ่งพลาดแชมป์มาอย่างน่าเจ็บใจมากๆ เธอกลับมาคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีได้ในรายการถัดมาทันทีเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่พิสูจน์คุณสมบัติของแชมเปี้ยนตัวจริง มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากสร้างประวัติศาสตร์ในปี 2025 ไปแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ ในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เวทีการแข่งขันก็ยังคงดุเดือดเหมือนเดิมครับ โดยมีคู่แข่งคนสำคัญอย่างเนลลี่คอร์ดาแล้วก็มิยุยามาชิตะรออยู่ แต่จุดแข็งที่สุดของโปรจีโน่ที่ทำให้เธอได้เปรียบก็คือ ความสม่ำเสมอที่ได้พิสูจน์ที่ทุกคนเห็นมาแล้วตลอดทั้งปีนั่นเอง และจากข้อมูลของนักวิเคราะห์นะครับ เขาฟันธงเลยว่า ประสบการณ์จากปีนี้จะทำให้การคว้าแชมป์เมเจอร์แรกของเธอ ไม่ใช่เรื่องของถ้าจะได้อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของเมื่อไหร่ที่จะได้เห็นในปี 2026 ที่จะถึงนี้ต่างหาก และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในเมื่อเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สามารถสร้างฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบได้ โดยไม่ต้องมีแชมป์เมเจอร์ ก้าวต่อไปที่เราจะได้เห็นจากราชินีแห่งความสม่ำเสมอคนนี้ จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เมเจอร์ ทุกรายการหรือแกรนด์สแลมเลย หรือไม่